สวัสดีทุกคนจ้า มาดูพี่เขาตำงาและข้าว เอาข้าวเหนียวคลุกงาขี้ม่อนเด้อ ทางเหนือเขาจะกินจั่งซี้เด้อ ใส่เกลือนิดๆ นะ โอเค ไปเบิ่งกัน ได้อั่งเปาแล้ว ข้อยได้อั่งเปาแล้ว ไม่ได้กินขนมแล้ว เดี๋ยวเราจ่ายค่าโรงแรมหนึ่งคืน ไอ้อ้อยจ่ายหนึ่งคืน เดี๋ยวเราซื้อกับข้าว เราได้ตังค์แล้ว นี่ตำงาขี้ม่อนนะ โปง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 ชึ่งเลยนะ ไม่หมดเลยก็ได้
โอ้ พ่อตาเป็นคนจีนไม่เห็นจ่ายอั่งเปาเลยเนาะ
ส่งมาให้ มีแต่ลูกชายส่งให้กันนะ
พ่อตาขี้งก ไม่จ่ายอั่งเปาให้ลูกให้หลานเลย
คุยมากก็ไม่ได้แล้วเมื่อวานเนี่ย ไม่ใช่ จะเป็นแต่ไหนแต่ไรแล้วตาเนี่ย เดี๋ยวเตรียมอันนี้ให้เพิ่นทาน ตำงาขี้ม่อน งาขี้ม่อนนั่น นี่งาตัวนี้ไง เนี่ยงาตัวนี้ไง เออ งาขี้ม่อน ต้องล้างให้สะอาดนะคะ กระตาก เดี๋ยวเราก็เตรียมไหว้พระสิคะ จริงตุกจริงอ่ะ แต่อั่งเปาละ แค่นี้มีตังค์เขาอยู่ เดี๋ยวว่าขี้ฮ้ายหลาย มีติดกระเป๋า 2,000 ก็แจ๋วแหววแล้วใช่ไหม ไปได้ไหม ไปได้ปะ มี 2,000 นะ ไปได้ปะ ได้สิ มา ไม่ต้องซื้อของกิน เดี๋ยวแม่ซื้อเอง อร่อย ไม่เป็นไร นั่งนี่บอก คลุกคลุกคลุก เดี๋ยวคลุกก่อนนะคลุกก่อนมาเดี๋ยวยกคลุกให้มาเอาแผนก
ไม่กลัวแล้วเหรอ
ร้องดังเลย ห้องหาแมวเออ
ไม่กลัวแล้วเหรอ ไม่กลัวแล้วเหรอ
เล่นกับแมวแล้วทีเนี้ย พอดีอะขนอะขนติดมือแล้วทีเนี้ย ขนติดมือแล้วทีเนี้ยนี่ตัวนี้จะไปทับขาทับหัวไหม แมวน่ะ คนนี้ก็นอนอยู่ข้างล่าง ทับหัวเลยทีเนี้ย เดี๋ยวหาจะไปไหว นี่ข้าวคลุกงาเด้อ เบิ่งกันเบิ่งกัน ข้าวคลุกงานะจ๊ะ ถ้าอยู่ทางเหนือก็ได้กินข้าวคลุกงาเด้อ เออ นี่ ข้าวคลุกงาเคยกินกันบ่พวกเจ้าเคยกินกันบ่ นี่ ควักใส่เข้าไป ควักใส่เข้าไปนี่ จัดตัวเอาเบิ่งเด้อ ข้าวคลุกงานะคะ กินแล้วแซ่บกินแล้วแซ่บ แซ่บแซ่บ เดี๋ยวนี้มือบ่ค่อยมีแฮง มือบ่ค่อยมีแฮงทำให้หมดเลยหมดเลย ต้องเหลือแล้ว นกห้องนกห้องเอ้ย มีสตังค์เที่ยวแล้ว แม่ว่าสงสัยบนดอยก็จะนอนปิกนิกกันแหละเนาะดูแล้วเนาะ อยู่บนดอยอ่ะ เวลานั้นรีบลงบนดอยหาโรงแรมอาบน้ำ ลงบนดอยรีบอาบน้ำกันเลย ลงบนดอย อยู่บนดอยก็จะโอ้หนาว หนาวแต่ ดูที่มันอร่อยขนาดไหนเห็นมันจุ๊บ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 เมื่อวานนี้ เพิ่นจะมาผัดไอ้นั้นให้กินตอนเย็นว่ะ ผัดขนมจีนมีไม่เคยกิน <laughs> ผัดขนมจีน ผัดใส่ซีอิ๊วเพิ่นว่าใส่ไข่ว่าซั่น แต่ว่ามีแนวใดน้อยแนวนี้ โอ้ต้องคั่นแล้วคั่นอีกแล้วเพื่อนๆ ข้าวคลุกงาเด้อข้าวคลุกงาเด้อเดี๋ยวธรรมดาเด้อนั่น <laughs> พงึบพงึบ ยากอยู่เด้อใส่พลัง พลังมาก พูดไปด้วยสิอะไรอะข้าวคลุกงาเนี่ย <laughs> พูดไปด้วยสิทำหยังอ่ะ ไลฟ์สดแล้วเด้อ <laughs> เราทำหยัง ข้าวคลุกงาบ่ <laughs> ทำออกพลังออกพลัง พลังงานเยอะ เอาคลุกงากินมันเหมือนขนมอ่ะเพื่อนๆมันเนาะ มันยกล่องเลยล่ะ มันเค็มๆอร่อย
คลุกไปกินไปอร่อยดี
พูดไปด้วยสิ เข้าเลย ข้าวคลุกงาทางเหนือเหรอ คนทางเหนือเด้อข้าวคลุกงาตรงทางเหนือเด้อเอางา งาขี้ม่อนน่ะ คลุกไปอร่อยดี ตอนนี้อยู่ทั่วประเทศแล้วนะเนี่ยไลฟ์สด <laughs> เอ๊ะทำอะไรนะคนนี้ เบื่อยำวุ้นเส้นเลยเนี่ย เต้นเต้นเต้น เดี๋ยวเราก็ต้องเตรียมเสบียง เตรียมกระทะก่อน กระทะหม้อแหกแหกโป๊ะ เครื่องปรุง แล้วไปต้มอะไรเนาะ ต้มเครื่องในพวกอะไรเนี่ยเนาะ โอ้ ก็จะแซ่บนะ จิ้ม ไอ้ต้มแห้ง ต้มแห้ง เสร็จแล้วบ่ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว นี่เรียบร้อย ข้าวคลุกงา เบิ่งยายนีต่อ ยายนีทำหยังเนาะ ยายนีเนี่ย ยายนีก็มาล้างจานสิคะ ปึ๊บ ปึ๊บ โทษที ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ก็ล้างจานแล้วเนาะ นี่เรียบร้อยนะคะ ข้าวคลุกงา โอ้ 10 นาทีคือกันเว้ย ทำข้าวคลุกงานี่ 10 นาทีคือกันเด้ <laughs> ใช้เวลาอยู่เด้เนาะ <laughs> ข้าวคลุกงา <laughs> ใช้เวลาอยู่เด้อ นี่ข้าวคลุกงานะคะ คนทั้งภาคเหนือเด้อ ข้าวคลุกงาน่ะ ภาคเหนือก็
นวดให้มันนิ่ม
ต้องนวดให้มันนิ่ม
มันไม่นิ่มมันไม่อร่อย
เขาบอกนวดแล้วนิ่ม ให้มันจะไม่อร่อยนะคะ เนี่ยเรียบร้อยนะคะ โอเค ข้าวคลุกงา